กรกระบวนการหรือวิทยากรประชาธิปไตยเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับการที่ท่านจะต้องไปให้ความรู้ ให้ความเข้าใจเรื่องของประชาธิปไตยให้กับประชาชนทั่วไป วิทยากรของเราจะเปรียบเสมือนโค้ชเหมือนกีฬาการแข่งขันกีฬาทุกชนิดต้องมีโค้ชต้องมีคนคอยกำกับคน organize หรือคนคอยให้เป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของประชาธิปไตยชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญของวิทยากรก็คือว่าคุณก็คือโค้ชคนหนึ่งในการที่จะ ทำกระบวนการหรือสร้างการมีส่วนร่วมให้กับประชาชนเขาได้เกิดการมีส่วนร่วมในการคิดในการร่วมรับรู้รับฟังในการร่วมที่จะปฏิบัติงานร่วมกันร่วมรับประโยชน์ต่างๆเพราะฉะนั้นวิทยากรจะมีความสำคัญที่สุดเพราะว่าคุณคือโค้ชของชุมชนในเรื่องของประชาธิปไตยครับ ที่มาอบรมครั้งนี้เนี่ยตะกี้ผมเปิดหัวไปแล้วว่าท่านเองที่มานั่งอยู่ที่นี้แหละต้องลงไปเป็นโค้ชผมใช้คำว่าโค้ชฟุตบอลโค้ชวอลเลย์บอลน่ะ เป็นโค้ชกีฬาอย่างหนึ่ง เป็นโค้ชเรื่องอะไรบ้างเรื่องให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องการเมืองการปกครอง ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยและเป็นโค้ชในเรื่องของการไปจัด เขาเรียกจัดวงคุยอ่ะภาษาชาวบ้านคือจัดเวทีพูดคุย ให้เกิดให้เอาประเด็นปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมาคุยกันแล้วหาแนวทางแก้ไขให้ได้นะครับหาแนวทางแก้ไขได้แล้วขอมติของสภาแห่งนั้นให้ได้ว่าต้องการแก้เรื่องอะไรนะครับ
เนี่ยบทบาทของสภาพลเมืองเนี่ยจะมีบทบาทอะไรบ้าง เมื่อกี้อยู่ใน PowerPoint คลิกไปคลิกมาให้ดูอยู่เมื่อกี้ถ้าจำได้ค่ะ เท่านี้แล้วอันที่สามนะคะ อันที่สามถ้าเราช่องก่อนนะ 4-5 ช่องนะคะ มีสองโจทย์ก่อน ถ้าโจทย์ที่สามถ้าท่านทำทันนะคะ อธิบายโจทย์ที่สามเลยว่า ในช่วงบ่ายนี้ให้ท่านออกแบบเวทีไปเลยทั้งสามข้อเลยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามวิทยากรกลุ่ม
ชื่อวิไลรุ่งรัตน์มีมาศนะคะที่เราทำตามประเพณีแนะนำตัวกันก่อน แนะนำหน่อยค่ะ เป็นใครมาจากไหนนะคะเป็นตัวแทนกลุ่มองค์กรอะไร
ผู้ที่จะเป็นเลขาหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็ผู้ที่จะนำเสนอ งานของเราอ่ะสามอำเภอเนี่ยใครจะเป็นผู้นำเสนอเองคะ
ว่าติดในเชิงโครงสร้างร่างนี้
เราเป็นวิทยากรเหรียญทองมาแล้วเนี่ย
ใช่
เป็นท่านประธานชมพูเลยครับ
ความรู้เรื่องการเมืองภาค
เข้าใจว่าสภาพลเมืองอาจจะเป็นเวทีที่สร้างความเข้มแข็ง ให้กับอะไรนะ
คนกับเวลาเนี่ย
ครอบครัวชุมชน ชุมชนหมู่บ้าน
หมู่บ้าน สี่ระดับ ร่วมกันไหมเห็นร่วมกันไหม โอเคนะ
ก็หมู่บ้านเนี่ยตำบล อำเภอจังหวัด
หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด
สตรีองค์กร
มันไม่ระบุ